สวัสดีจ้า พบกับช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นฉากแห่ขันหมากแล้วนะคะ อุ้ยอยู่หลังเขาเด้ออุ้ยลมดีมาก เอา มีไฟอยู่ใช่ไหมพ่อ
น่าจะมีไม่มีก็อย่าไปใกล้มันดีกว่า
อุ้งอิงเข้าฉากไหน อุ้งอิงเข้าฉากไหน เอา
หันหน้านี้ไหมครับ
อุ้งอิงหันหน้าหน่อยหันหน้านิดนึงโอเคได้ อุ้ยเขาสวยแห้ง บ้านเราไม่มีเขาไง บ้านเราไม่มีเขามีแต่เรา
เย้ แองจี้
ยอดขายอันดับหนึ่งการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ สวัสดีค่ะชาวโซเชียล
ว้าวสวยนะ
หน้าดำ
เล่นจริงครับเล่นจริงงานจริงนะฮะ
เล่นจริงงานจริงแดดจริงอะไรจริง
ลมจริง
ลมจริงไม่มีจกตาค่ะ
ไม่เป็นร่วมขบวนเขาติ
เข้าไม่ได้ คิดแต่หนาก็เข้า
ด้วยไก่ก่อน ฉากนี้เล่นเป็นตัวอะไร เอานำขบวนนี่แหละนำขบวน นำขบวน
นำขบวน
อันนี้คือนำขบวน
อันนี้คือนำขบวนเหรอ แดดแฮง เมื่อไหร่จะมีโมเมนต์แบบนี้
รถแห่เนี่ย รถแห่เนี่ย
กำลังม่วน
ไม่อยากคนเลย
แม่ๆ เขากำลังอินเลยแม่วังหันน่ะ
แม่กำลังสิได้ฟีลแล้ว
เออ อีกจักหน่อยก็สิได้เต้ยแล้ว
รถใหญ่มาคันหนึ่ง
รถใหญ่มาค่ะ รถใหญ่มา
รถใหญ่มา รถใหญ่มา รถใหญ่
ตามนางเอก นางเอก นางเอก เดี๋ยวไปตามนางเอกกันนะคะทุกคน นางเอกใส่สูท นางเอกไปใส่สูท มาเด้อนางเอก <laughs> นางเอกมาแล้วค่ะพี่น้อง แล่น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  ถ่าก่อน ทำไมปันปันต้องวิ่ง วิ่งทำไม โอ้ยเมื่อย แล่นจนหอบ
แล่นจนเมื่อย
แล่นจนมาหอบเลย
เมื่อยซอเก่า แล้วล่ะเพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดหยัง
มันเป็นภูเขามัน รีสอร์ทแท้ก็ภูเก็ตอีก ยุทธศาสตร์ปัญหาของเวียดไหน บ่มีซีฟู้ดให้กินด้วย ภูเก็ตสามปัญหานี่มีซีฟู้ด มีหยังกินได้ อาหารแลงกันโรงแรมอ่ะ
พ่อโจนี่ว่าสิมาเที่ยง นัดจักโมงเลยนี่
อ้าว จกตาติ
เออ
จกตาแม่นบ่
โมงแล้ว
บ่าย 2
เจ้าสิบ่าย 2 เจ้าสิบ่าย 3 บ่แฮงล่ะ
เออ จกตา
นัดบ่เป็นนัดเด้อ
จกตา ลูกสาววีเราไม่เอา
เขาละมาตั้งแต่ 8 โมงพุ้นแหม เบิ่งมาเด้อ ล่าสุด แม่เต๋าโทรหาพ่อ เนี่ย แม่โทรหาหน่อยนะ
โทรหาไผ
โทรศัพท์มันอยู่ตรงนี้
ถึงไหนแล้วเนี่ย มาเดี่ยว มาเดี่ยว มาเดี่ยว
อยู่ไสอ่ะ มาเดี่ยว ฮะ อยู่ไส
แวะกินข้าวอยู่
แวะกินข้าวจั่งใด๋ ถามพ่อเบิ่งว่าสิออกมาตั้งแต่เที่ยงพุ้น เบิ่งนี่จัง
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ
มันบ่าย 2 แล้วพ่อ นี่เราเด้อ
เอาคือบ่เห็นหน้า
บ่เห็นหน้าอิหยังล่ะ เปิดแล้ว อ่ะ มาเดียวนั่นล่ะบ่เปิดแหม ศูนย์เนี่ยนะบัดนี้
ศูนย์บ่คือหนึ่งเด้
แม่น ศูนย์บ่คือหนึ่งไหนสิบอกให้ พ่อโจ พ่อโจอยู่ไส ขอสายพ่อโจ
พ่อโจทาครีมอยู่ในรถอยู่
พ่อโจทาครีมอยู่ในรถ
สิฮอดนี่ตอนใดจ้า บ่แงเขาจนสิถ่ายเบิดซีนบ่แฮงแล้ว ลาสิหนีไปนอนเลยได้บัดนี้
พระเอกเขาไปตอนจบ
พระเอกตอนจบนะ เฮาละมาตั้งแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ
ฮ้อน